ต่อไปนะครับข้อ 44 โจทย์ถามว่า ในการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อโรงเรียนแห่งหนึ่ง ถ้าสอบได้คะแนน700คะแนน แปลงคะแนนเป็นค่ามาตรฐานจะได้เท่ากับ4แต่ถ้าสอบได้400คะแนนแปลงเป็นค่ามาตรฐานจะได้เท่ากับ-2แล้วสัมประสิทธิ์การแปรผันเท่ากับร้อยละเท่าใด ค่ามาตรฐานคืออะไร ค่ามาตรฐาน ค่ามาตรฐานก็คือ เขาใช้ตัว z มันมีค่าเท่ากับ x ลบมิวส่วน6 x ลบมิวส่วนความแปรปรวน จำไว้จำไว้ มันเป็นค่าที่สร้างขึ้นมาเพื่อแบบสมมติว่า ให้เรารู้ว่าแบบ เราสมมติเราได้700คะแนนเนี่ยที่โจทย์บอกเราได้4แต่ถ้าเราได้400ได้ลบ2เหมือนว่าเป็นการเปรียบเทียบให้ค่ามันต่ำลงเพื่อจะได้เปรียบเทียบกันได้ง่ายขึ้น ด้วย x นี่คือคะแนนที่เราได้ มิวก็คือ ค่าเฉลี่ย จำก่อนจำก่อน z เท่ากับ x ลบมิวส่วน ความแปรปรวน อันนี้คือความแปรปรวน อ่าฮะ มาดูโจทย์ข้อนี้กันเมื่อกี้จำได้แล้วนะ โจทย์บอกว่าถ้า700อ่ะได้เท่ากับ4ถ้า400ได้ค่ามาตรฐานลบ2สัมประสิทธิ์มันคือเท่าไหร่ สัมประสิทธิ์ความแปรปรวน คืออะไรต้องรู้ก่อนเนี่ย การแปรผัน เท่ากับ ความแปรปรวนหารด้วยมิว จดจดจด สัมประสิทธิ์การแปรผันเท่ากับความแปรปรวนหารด้วยมิว แล้วถ้าเราถามเป็นร้อยละอ่ะเราก็ต้องคูณ100ไปถ้าถามเป็นร้อยละ แล้วก็คูณ100ได้คำตอบเป็นเปอร์เซ็นต์เข้าใจปะ ข้อนี้โจทย์บอกว่า เนี่ยเดี๋ยวลองใช้สูตรเมื่อกี้นะโจทย์ถึงถามถึงสัมประสิทธิ์ความการแปรผัน เป็นร้อยละด้วย บอกว่า ได้ค่ามาตรฐานแล้วก็4เมื่อสอบได้700เราตั้งสมการ4เท่ากับ700ลบมิว หารด้วย ความแปรปรวน ถ้าสอบได้ลบ2เนี่ยคือได้400คะแนน ลบมิว หารด้วยความแปรปรวน ลองเขียนแล้วคิดว่าเป็น6แล้วมันคือความแปรปรวนนะ สิ่งที่เราต้องหาคือเรื่องหาความแปรปรวนส่วนมิว ย้ายนี้ไปคูณก่อน ก็ได้ว่า4ความแปรปรวนเท่า700ลบมิว แล้วก็ ลบ2ความแปรปรวนเท่ากับ400ลบมิว เอา2นี้มาลบกัน แล้วก็ได้ว่า6ความแปรปรวนเท่ากับ300ได้ค่าความแปรปรวนเท่ากับ50อันนี้เราเก็บไว้ก่อน ต่อไปเราสมการนี้คูณ2ตอนนี้สิ่งที่เราได้มาคือได้ว่าความแปรปรวน เท่ากับ50ใช่ไหม ต่อไปเราเอาสมการนี้คูณ2คูณ2ก็ได้เป็น ลบ4ความแปรปรวนเท่ากับ800ลบ2มิว สมการเดิม4ความแปรปรวนเท่ากับ700ลบมิว เอามาบวกกัน พี่เราจะหามิวให้ได้บวกกันนี่เป็นเท่าไหร่0เท่ากับ 1,500 ลบ3มิว ก็ได้มิวเท่ากับ3หารนี้เหลือ500ได้มิวเท่ากับ500นะครับ ตอนนี้เราได้แล้วว่าความแปรปรวนเท่ากับ50มิวเท่ากับ500เพราะฉะนั้น สัมประสิทธิ์ก็คือ นี้เท่ากับ ความแปรปรวนหารด้วยมิวเท่ากับ50ส่วน500เท่ากับ1ใน10เขาถามเป็นร้อยละ ก็เท่ากับ1ใน10คูณ100เท่ากับ10ต้องใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบแล้วข้อนี้ตอบว่า 10% นะครับ ข้อนี้เป็นข้อง่ายๆเลยก็คือ สิ่งเราต้องรู้ก็คือว่าค่ามาตรฐานคืออะไร ค่ามาตรฐานคืออะไร ก็คืออันนี้ จดที่จดไป และสัมประสิทธิ์คืออะไรสัมประสิทธิ์คือความแปรปรวนหารด้วยมิว ถ้าคิดเป็นร้อยละล่ะถ้าบอกว่าร้อยละเท่าไหร่ก็คูณ100ก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ ขั้นแรกอ่ะเราก็เขียนถึงโจทย์ให้มาปั๊บเราหาความแบบมันเหลือ2สมการ2ตัวแปรเห็นป่ะเราก็ค่อยหาความแปรปรวนมาก่อน เสร็จแล้วเราก็หามิว ตามมา ปั๊บสัมประสิทธิ์มันคืออะไรที่บอกไปความแปรปรวนหารด้วยมิวเท่ากับ50ส่วน500เท่ากับ1ส่วน10และข้อนี้โจทย์ถามเป็นร้อยละ ก็คือ1ส่วน10คูณ100ก็เท่ากับ 10% เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 10% นะครับจบไปแล้วข้อที่44